สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ใหม่ Yriety นะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ตื่นเต้นไม่แพ้กันเพราะจะมานั่ง react teaser ซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่า Jump the Series ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้า ใครได้ติดตามโซเชียลมีเดียจะเห็นว่าโปสเตอร์เขาแรงมาก เป็นหนุ่มหลายๆคนที่เกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับวงการว่ายน้ำอะไรสักอย่างนี้แหละ แต่ว่าวันนี้ทางเราได้รับโอกาสจาก Sol Entertainment ให้มา React ตัว teaser ตัวแรกของเขา ได้ข่าวว่าเป็น teaser ตัวแรกของเขา เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ กับ Jump the Series นะคะ โอเค อุ้ย ว้ายในห้องน้ำเหรอ อุ้ยทำไมมีคนอยู่ Sol Entertainment
อันเนี้ยเบอร์ผม ซักเสร็จแล้วก็โทรกลับมานะครับ
น่ารักอ่ะ หน้าตานักแสดงน่ารักมากเลยนะฮะ
บ้านเราไม่ไหวแล้วจริงๆอะ บ้านเราไม่มีเงิน ถ้าเรามีงานอะเราจะรีบหามาคืนใจนะ
อ่ะเรารู้แล้วมีใจใจหนึ่งคน แต่คนไหนล่ะ
รู้จักเรื่องจำปะ คู่ของผมอะเขาถอนตัวไป ผมเลยอยากให้คุณอะมาเล่นแทนเขาสนใจไหม ถ้าคุณตกลง ผมมาจ่ายเงินคุณ 50% ตอนนี้เลย
ชวนเล่นหนังเหรอ
ผมตกลง แล้ว ผมต้องทำอะไรบ้างอะ
เออ อ่ะว่ายน้ำแล้ว โอ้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 
ทำไมต้องมีฉากข่มขืนด้วยอ่ะไม่เหมือนแบบที่คุยกันไว้เลย
พวกมึงสองตัวถึงห้องกูแล้วนวดให้กูหน่อยได้ปะ
อุ้ย โอ้
ตอนที่นายพอดูแลตัวเองได้แล้วอ่ะนายก็ทิ้งเราไปเนี่ยนะ
ข่าวบอกว่าเทนมั่วผู้ชายทั้งกองถ่าย
เทนจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอลูก
ถ้ากูรู้ว่ามึงจะเงียบทำทุกอย่างพังขนาดนี้กูคงไม่เอามึงตั้งแต่แรกอะ
แรงเวอร์
มึงรู้ไหม ที่กูเงียนอย่างเงี้ยเพราะใครฮะ เพราะใคร
อุ้ยเลือด Jump the Series กระโดดคว้ารักค่ะ
เทน
มีเทน
เคยรักเราจริงๆบ้างปะ
มีใจ โอเค จบไปแล้ว เดี๋ยวนะ ฉันงงอะ <laughs> คือรู้แหละว่ามีกลิ่นดราม่ามากเลยเนาะใน teaser ตัวนี้แบบดราม่าเลยแหละแบบน่าจะเป็นสงครามของการชมรมว่ายน้ำ something แต่ว่ามันจะมี keyword ตัวละครคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าพี่ไมค์จำหน้าน้องยังไม่ได้เพราะตัวละครค่อนข้างเยอะมาก เยอะมากจริงๆ แต่เท่าที่ดูเราวิเคราะห์ได้อะค่ะคือมันจะมีตัวละครชื่อใจ ชื่อเทน นะคะที่เริ่มปรากฏมาในซีรีส์แล้วจะมีน้องคนหนึ่งที่เหมือนมีดราม่าว่าบ้านไม่ไหวแล้ว อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ มีพ่อหนุ่มหน้ามนคนหนึ่งน่ารักน่ารักอะค่ะ ได้ offer การเล่นซีรีส์ซึ่งมันจะเป็นการ มีซีรีส์ซ้อนซีรีส์หรอ ไม่มั่นใจ คือจาก teaser ประมาณ2 นาที เหมือนจะรู้เรื่องแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่น่าติดตามเพราะว่าน่าจะมีความเข้มข้นระดับหนึ่งเลยแหละแล้วก็ถ้าพูดถึงภาพรวมของ casting น่ารักนะหน้าตาน้องแต่ละคนน่ารักแต่ว่าเราต้องเหมือนไปรู้จักเขามากขึ้นว่าแต่ละคนรับบทอะไรหรือมีเรื่องราวของเส้นเรื่องของตัวเองเป็นยังไงเพราะว่าใน teaser ตัวเนี้ย แทบจะยังไม่รู้ภาพรวมเท่าไหร่อาจจะรู้แค่กลิ่นของคอนเซปต์ซีรีส์แล้วกันว่ามันมีการดราม่า ของ หนุ่ม ว่ายน้ำแต่มันมีเรื่องข่มขืนอะไรกันอันนี้ไม่มั่นใจซึ่ง ก็แอบแรงนะแล้วก็เมื่อกี้ก่อนจะจบ มันเป็น dialogue ที่แรงมากค่ะที่ใช้คำแบบนั้นแบบตรงตัวมากๆเลย ซึ่งต้องไปดูกันว่ามันเป็น คำพูดในซีรีส์หรือคำพูดของตัวละครที่อยู่ด้วยกัน ความสัมพันธ์ตอนนี้พี่มายไม่สามารถพูดอะไรได้เลยงงไปหมดว่ามีใครคู่ใครบ้าง ก็แต่ว่าน่าภาพรวมมันน่าติดตามมากๆนะคะ แล้วก็ ทางเราก็ต้องรอติดตามว่าทาง Official เขาจะปล่อย ตัวอะไรมาหรือแผนการออกอากาศเป็นยังไงโอเคประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ขอประชาสัมพันธ์ช่วยทาง Sol Entertainment เพิ่มเติมพอดีทางผู้ผลิตอะค่ะใจดีมากมีการแจ้งว่าตัวซีรีส์เรื่องนี้มีการเปลี่ยนผู้กำกับด้วย นะคะซึ่ง ผู้กำกับที่จะมาถ่ายทำ Jump the Series เต็มตัวเนี่ยแบบตัวเต็มเนี่ยที่จะให้เราได้ดูในอนาคตเนี่ยจะเป็นใครต้องรอติดตามแต่ว่าทางผู้ผลิตอะค่ะหรือผู้จัดของ Jump the Series เกริ่นมาว่า เป็นผู้กำกับมีชื่อแน่นอนอ่ะเราก็ต้องรอติดตามทาง SOL Entertainment ด้วยนะคะ ก็โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากให้ทาง Yriety React อะไรหรือดูเรื่องไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แจ้งเรามาได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน Yriety ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่มายไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ